สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโดนัทนะคะ วันนี้โดนัทอยู่ที่รถมือสอง ที อาร์ คาร์ นะคะ วันนี้โดนัทไม่พลาดนะคะนำรถดีๆมานำเสนอนะคะ ลูกค้า นั่นก็เป็น Honda Civic เอฟ ซี คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าดีไซน์เนี่ยสวยงามมากๆนะคะ เป็นโฉม Minor Change แล้ว ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างนะคะ ด้านหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นโครงสร้างเดิม และสีนะคะก็คือยังเป็นสีเดิมของเขาเลยนะคะ ราคาของรถคันนี้นะคะ ที อาร์ คาร์ เปิดขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเดือนละหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถหรือว่ามาชมรถจริงได้ที่ร้านเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรถคันนี้เลยนะคะ ว่าดีไซน์ภายในของรถเนี่ยเดิมแค่ไหนนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็มาชมห้องเครื่องของรถ Honda Civic เอฟ ซี ปี สองพันสิบหก คันนี้เลยนะคะ โครงสร้างนะคะห้องเครื่องความสะอาดนะคะ ด้านในไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยแตกนะคะ ใดๆเลย แล้วก็ในส่วนของซอกนะคะ ไม่มีคราบสนิมดินแดง ซึ่งบอกได้เลยว่ารถคันนี้นะคะ เดิมนะคะ จากโรงงานเลย ชมเลยนะคะ คิว ซี นะคะ อยู่ทุกจุดเลยนะคะ ชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะฝากระโปรงของรถคันนี้นะคะ ก็เป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเลยนะคะ แสดงให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบาร์โค้ด มอกนะคะ หรือเมคอาร์ตนะคะ รอยปั๊มกลมๆจากโรงงานเลยค่ะ ตาไฟของรถคันนี้นะคะ ไม่มีคราบเหลืองนะคะ ยังใสสะอาด กระจังหน้าของเขานะคะ ก็ยังมีความสวยงามเดิมนะคะ ไม่มีรอยแตกใดๆทั้งสิ้นเลยอ่ารถคันนี้นะคะ แม็กเดิมด้วยนะคะ และก็ที่สำคัญได้ยาง Michelin ด้วยค่ะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้คุ้มมากๆค่ะ ภายในของรถคันนี้นะคะ ได้สีดำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญได้เป็นระบบพุชสตาร์ทนะคะ กุญแจอัจฉริยะด้วยค่ะนี่สตาร์ทติดง่ายไวมากๆความสะอาดแล้วก็ภายในของรถคันนี้นะคะ สังเกตจากที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยไม่มีรอยถลอกรอยแตกนะคะ ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ คอนโซลของเขานะคะ มีความสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนหรือรอยคราบกาวนะคะ และระบบด้านความปลอดภัยนะคะ ของรถคันนี้ยังได้เป็นแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าปลอดภัยมากๆค่ะวิทยุนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม คันนี้นะคะ ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ สามารถเปิดฟังเสียงได้นะคะ
เมื่อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด
สังเกตได้เลยนะคะว่าเสียงยังมีความ
สิบเก้า ผลยืนยันพบเชื้อและมีอาการ
คมชัด สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะได้เป็นเบรกไฟฟ้านะคะ แล้วก็เบรกโฮ รุ่นนี้นะคะเป็นเกียร์ถุงแล้วก็ถุงที่หุ้มของเขาเนี่ยยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลยค่ะ ด้านหลังของเขานะคะยังมีความกว้างนะคะ หลังคาก็จะมีความโค้งคือเวลาคนนั่งเนี่ยไม่อึดอัด และเบาะของเขานะคะเป็นทรงสปอร์ต มีความสะอาดสะอ้าน ไม่มีคราบ ไม่มีรอยแตกนะคะ รอยเย็บของเขายังอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยค่ะ ด้านหลังของเขานะคะ โลโก้ยังอยู่ครบนะคะ ยี่ห้อ Civic เอฟ ซี นะคะ แล้วก็เป็นรุ่น VTEC นะคะ รุ่นนี้สามารถเติม อี แปดห้า ได้ด้วยนะคะ แม่แรงยางอะไหล่นะคะ นี่ความสะอาดของรถคันนี้นะคะ ให้เต็มสิบเลย และที่สำคัญนะคะ แนวซีลตะเข็บยังเป็นแนวซีลเดิมจากโรงงานนะคะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้ไม่เคยประสบอุบัติเหตุรถชนหนักแน่นอนนะคะ มีความเดิม ซีลด้านหลังของฝากระโปรงนะคะ ยังเป็นซีลเดิมนะคะ สามารถจิกแล้วก็ยังมีรอยบุ๋มแล้วก็อยู่ในสภาพเดิมนะคะ บอกได้เลย เมคอาร์ตนะคะ ความเดิมจากโรงงานเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ น็อตนะคะ ขอบประตูไม่มีรอยถูกถอดนะคะ และสีของรถคันนี้นะคะยังเป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชมรีวิวรอบคันของรถคันนี้ บอกได้เลยนะคะว่า Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะ ไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น และราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าอยู่ผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ นะคะ ติดต่อโดนัทได้เลย หรือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของบริษัททีอาคานะคะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด สี่ นะคะ หรือสามารถติดตามได้นะคะในช่วงของ YouTube ไลน์ แอด แอท ที อาร์ คา นะคะ หรือว่าจะเป็นเพจ Facebook นะคะ เราจะมีรถใหม่ๆนะคะ มาอัปเดตลูกค้าเลยนะคะ ไว้รองรับสำหรับวันนี้โดนัทลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ คลิปหน้า เดี๋ยวโดนัทมีรถอะไรมานำเสนอฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ